การพลิกฟื้นชุมชนเป็นคำที่สำคัญอย่างยิ่ง และถือเป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยม แต่เมื่อพิจารณาในเชิงสังคมคำนี้หมายความว่าอย่างไรกันแน่ DNA ฝ่ายจิตวิญญาณของชุมชนหนึ่งจะสามารถเปลี่ยนแปลงใหม่ได้จริงหรือ และถ้าเช่นนั้น แม่แบบนี้จะผลิตชุมชนรูปแบบใดออกมา ในรายการนี้เราจะพยายามตอบคำถามนี้และคำถามสำคัญอื่นๆ โดยจะไปเยี่ยมชุมชนหลายแห่ง ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ ถนนหนทางและสถาบันต่างๆในเมืองสั่นสะเทือน เพราะฤทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะดูกันถึงเหตุและผลของปรากฏการณ์อันน่าตื่นตะลึงนี้ การเดินทางครั้งนี้เราจะท่วมทางไปกับจอร์จ โอทิส จูเนียร์ นักวิจัยค้นคว้าตัวยงผู้ใช้เวลาแรมปี เฝ้าสังเกตป้ายบอกทางสู่ถนนแห่งการพลิกฟื้นชุมชน
การพลิกฟื้นชุมชนเป็นแนวคิดที่ christian หลายคนยังไม่ค่อยเข้าใจนัก แต่แนวโน้มเช่นนี้มาจากไหน จากการสังเกตของผมพบว่าแนวคิดนี้ถูกผลักดันจากประสบการณ์อันจำกัดในชีวิตของเราเองเสียส่วนใหญ่ ถ้าคุณถามถึงผู้เชื่อทั้งหลายว่าเคยได้รับการฟื้นฟูจิตวิญญาณไหม ส่วนใหญ่จะตอบว่าเคย และถ้าถามว่าเชื่อไหมว่าจะเกิดการเพิ่มพูนคริสตจักรครั้งใหญ่ขึ้นได้ พวกเขาก็จะยกตัวอย่างที่ไม่แตกต่างกันนัก แต่สิ่งที่แทบที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน อย่างน้อยในโลกตะวันตกก็คือ การพลิกฟื้นชุมชนของพวกเขาในระดับลึกและในระดับกว้าง ซึ่งผลก็คือเรามักจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่นั่นมีสมมติฐานว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ ผมอยากจะเชิญชวนคุณให้มาร่วมเดินทางกับผมไปยังชุมชน4แห่งที่รับการพลิกฟื้นขึ้นใหม่โดยฤทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ชุมชน4แห่งนี้ถือเป็นตัวอย่างเด่นชัดที่แสดงถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ เมื่อพระเจ้าเสด็จมาเยือน
เมืองนี้มีชื่ออื้อฉาวในฐานะนครหลวงแห่งการค้ายาเสพติดของโลก มีทั้งความรุนแรงและการฉ้อโกงมากมาย เรียกได้ว่ามีความบาปทุกชนิดเท่าที่คุณจะนึกได้ ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น คริสตจักรเองก็รู้สึกกดดันมากจากสิ่งที่เกิดขึ้น
เอาละนี่คือลุ่มน้ำอเมซอนซึ่งเป็นอเมซอนแห่งโคลัมเบียอเมซอนบราซิลอเมซอนเปรูและนี่ก็เป็นที่ตั้งห้องวิจัยโคเคนอีกหลายแห่ง
มาซี่และแรนดี้แม็กมิลลันเป็นผู้คร่ำหวอดในการรับใช้ ทั้งคู่อาศัยอยู่ในคารีมากกว่า 20 ปี และอย่างน้อย 10 ปีนั้นที่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเจ้าพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ของเมือง ทั้งสองได้เห็นถึงผลร้ายซึ่งเกิดจากการครอบงำอันโหดเหี้ยมของกลุ่มคนผู้ที่ผูกขาดการค้ายาเสพติด และเห็นมันเกิดขึ้นที่หลังบ้านของตนเอง เมื่อเงินเถื่อนจากการค้ายาเสพติดเริ่มทะลักเข้ามาในคารีช่วงทศวรรษ 1980 เจ้าพ่อโคเคนก็ย้ายเข้าไปอยู่ในย่านที่ค่อนข้างมีฐานะใกล้ๆครอบครัวแม็กมิลลันโดยซื้อคฤหาสน์หรูทั้งแถบนั้น
เฮ้ยแรนดี้ นี่เป็นที่ที่เหลือเชื่อจริงๆ กำแพงทางด้านขวาของผมเนี่ยดูต้องสูงถึง20-25 ฟุตทีเดียว ใครเคยอยู่ที่นี่มาก่อนเนี่ย
พวกโอวิล่าครอบครัววีกัสหัวหน้าสมาคมค้ายาเสพติดคาลีในช่วงนั้นพวกเขามีอิทธิพลมากเพราะไปเกี่ยวข้องกับโคเคนและการกอบโกยผลประโยชน์ใส่ตัว คุณรู้ไหมพวกเขาบอกว่าที่ทำกันตกเดือนละ500 ล้านเหรียญทีเดียวนี่แค่เที่ยวธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะ
เหลือเชื่อจริงๆอ่ะ
นี่ขนาดไม่มีอะไรพิเศษนะ ตอนนั้นเรื่องความปลอดภัยและกำแพงทั้งหลายจึงเป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับพวกเขา คือมันแบบ
หวาดระแวงแล้วก็กลัวไปหมด
ใช่ใช่ใช่
โคลัมเบียเป็นเมืองส่งออกโคเคนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่เป็นเวลาหลายปี โดยส่งออกไปยังอเมริกาและยุโรปมากกว่า 1,000 ตันต่อปี หน่วยปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐเรียกสมาคมค้ายาของคาลีว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุด รวยที่สุด และมีการจัดการดีที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยมีเงินหมุนเวียนอยู่นับพันล้านเหรียญ และอิทธิพลของพวกเขาได้แพร่ไปทั่วโดยเฉพาะในเมืองคาลีนี่เอง
พวกเขาควบคุมระบบโครงสร้างทั้งหมดจริงๆ ทั้งสภาพการทางสังคมเศรษฐกิจและการเมือง และแม้แต่ศาสนาก็เข้าไปควบคุมค่อนข้างมาก
ช่วงนั้นนับเป็นช่วงที่เลวร้ายมาก คาลีถือเป็นแหล่งค้ายาเสพติดที่มีอิทธิพลสูงสุดแห่งหนึ่งในโลก คนตายเอาได้ง่ายๆ สมมติคุณกำลังขับรถอยู่ หรือเกิดการปะทะกันขึ้น แต่ถ้าหากคุณหรือคนขับไม่ถูกฆ่าตายเสีย ก็นับว่าน่าอัศจรรย์มาก ผู้คนอยู่กันอย่างหวาดผวา ผมเองก็เห็นคนถูกฆ่ามา5 รายแล้ว
มีนักข่าวถูกฆ่าตายมากฐานที่ประณามสิ่งที่พวกมาเฟียทำกันอยู่ในโคลัมเบีย การตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญทางการเมืองของประเทศก็ถูกบงการด้วยเงินจากการค้ายาเสพติด คนพวกนี้มีอิทธิพลต่อสังคมทุกด้าน เกี่ยวข้องไปหมดทุกอย่างทุกอย่างจริงๆ
นี่เป็นที่ดินเพียง1ใน 12 แห่งของพวกเขาเท่านั้นนะ ที่อยู่ในคาลี
การได้เดินอย่างอุ่นใจบนถนนซึ่งครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความสยดสยอง ย่อมเป็นประจักษ์พยานที่ดีถึงการเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์ที่มาถึงคาลีแล้ว แต่ทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร เรื่องนี้ก็คงเหมือนกับเรื่องราวการพลิกฟื้นชุมชนอีกหลายแห่งที่ก่อเกิดขึ้นในหัวใจของนักอธิษฐานวิงวอน บรรดาชายหญิงทั้งหลายผู้เงี่ยหูฟังสิ่งซึ่งพระเจ้าทรงตรัส
พระเจ้าตรัสกับเราให้มาที่คาลี
รูธรอยพ็อกและฮูลิโอสามีของเธอได้เดินทางมาที่คาลีในปี 1978 ทั้งสองตกใจมากเมื่อเห็นความมืดมิดที่ปกคลุมอยู่เหนือเมืองนี้ ฮูลิโอมั่นใจว่าถ้าคนของพระเจ้าจะร่วมมือร่วมใจกันอธิษฐาน แล้วการครอบงำของศัตรูก็จะถูกทำลายไป แต่ปัญหามีเพียงประการเดียวก็คือไม่มีใครต้องการจะทำเช่นนั้น
ในทางปฏิบัติแล้วไม่มีความสามัคคีกันเลยในหมู่คริสตจักร คุณก็ทำของคุณไป ส่วนผมก็จะขอพระเจ้าอวยพรคุณ และขอให้มีความสุขกันในโบสถ์ก็แล้วกัน แต่นี่โบสถ์ของผม ผมก็จะทำแบบนี้ล่ะ
เมื่อก่อนสภาศิษยาภิบาลไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากทะเลาะกันตลอดเวลา ศิษยาภิบาลแต่ละคนต่างคนต่างทำงาน ไม่มีใครร่วมกันทำงานเลย
ครั้งหนึ่งหลังจากตกลงกันไม่ได้ฮูลิโอจึงถอนตัวจากสภาศิษยาภิบาลที่อยู่ในภาวะอ่อนแออยู่แล้ว แต่กลับตระหนักได้ว่าตัวเองกำลังมีส่วนในความแตกแยกนั้น
พระเจ้าตรัสกับเขาว่า พระองค์บอกว่าเจ้าไม่มีสิทธิ์จะโกรธ และเจ้าต้องให้อภัย เขาก็รับถ้อยคำนั้นไว้และบอกว่า ถ้าผมจะทำงานให้สำเร็จ ผมจะโกรธไม่ได้ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งสิ้น
ฮูลิโอกลับไปอ้อนวอนขอการอภัยจากศิษยาภิบาลเหล่านั้น พวกเขาไม่อาจเดินอยู่ในความแตกแยกได้อีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่บ้านเมืองเผชิญกับการท้าทายมากเช่นนั้น
เราเริ่มรู้ว่าเราไม่มีความหวังเลย แม้จะมีองค์การนานาชาติรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทางการของโคลัมเบียคอยต่อต้านพวกสมาคมค้ายา แต่ก็ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ด้วยความร้อนใจในเรื่องนี้เราเริ่มอธิษฐานวิงวอนขอพระเจ้าสำแดงกับเราว่าจะอธิษฐานอย่างไร ด้วยเหตุนี้เองพระเจ้าจึงให้เราเข้าใจถึงรากเหง้าปัญหาจิตวิญญาณของเรา
คริสตจักรท้องถิ่นจึงเริ่มตรวจสอบความเคลื่อนไหวฝ่ายวิญญาณของชุมชนใกล้เคียงในแถบของตน เพื่อจะเข้าใจมุมมองของพระเจ้าเกี่ยวกับเมืองนี้
สิ่งหนึ่งที่ทำก็คือแรนดี้เอาแผนที่เมือง ซึ่งรัฐบาลแบ่งพื้นที่ต่างๆออกไว้เป็นเขตๆมาแจกให้ และในแต่ละเขตนั้นก็มีชุมชนหลายแห่ง ฉะนั้นเราจึงแบ่งคริสตจักรกันไปตามเขตและตามชุมชนที่คริสตจักรอยู่ พวกเขาจะต้องรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาทั้งหมดที่เห็นเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆในชุมชน รวมทั้งปัญหาร้ายแรงที่เกิดขึ้นในเขตของตนมา
สิ่งหนึ่งที่เราพบว่าน่าหนักใจก็คือ เมืองนี้ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับลัทธิความเชื่อเรื่องเวทมนต์แม้แต่เจ้าพ่อค้ายาเสพติดที่ว่าแน่แล้ว ก็ยังเป็นลูกค้าประจำของบรรดาเจ้าเข้าทรงต่างๆ
เรามีรากเหง้าที่เหนียวแน่นในเรื่องไสยศาสตร์ และเมื่อผนวกกับพวกผู้นำศาสนาทั้งหลาย ก็ยิ่งทำให้พวกเขามีอำนาจมากขึ้นนอกเหนือจากอำนาจเงินที่มีอยู่ในมือ
เมื่อพวกเขาเริ่มจัดการกับป้อมศัตรูซึ่งครอบงำเหนือเมืองนั้นแล้วศิษยาภิบาลเมืองคารีรู้สึกว่าพระเจ้าทรงนำพวกเขาให้รวบรวมคนมาอธิษฐานร่วมกันในค่ำวันหนึ่ง
ในช่วงแรกๆ ใครๆก็พูดว่าไม่ได้ผลหรอก ไม่มีใครมาแน่ หลายคนคัดค้าน แต่เรามีผู้นำที่กล้าพูด กล้าทำ เพราะเขากล้าเพราะเข้าใจดีว่านี่คือน้ำพระทัยพระเจ้า
ในปี 1995 เราได้จัดให้มีการอธิษฐานโต้รุ่งเป็นครั้งแรก
Diciendo, Cristo vive. Did you feel the mountains tremble?
และพวกเขาต่ออธิษฐานต่อสู้เทพผู้ครองและศักดิเทพ อธิษฐานขอความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และเชื่อว่าพระเจ้าจะทำงานในคริสตจักรทั้งหลาย
ท่านนายกเทศมนตรีซึ่งอยู่ในตำแหน่งเวลานั้นได้ลุกขึ้นไปอธิษฐานบนเวทีให้กับเมืองคาลี ให้คาลีเป็นของพระเยซูคริสต์เมื่อ christian ได้ยินถ้อยคำนั้นจากปากของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง จึงเป็นการยืนยันถึงสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังทำในเมืองในเวลานั้น
48 ชั่วโมงให้หลังหนังสือพิมพ์รายวันต่างพากันพาดหัว ไม่มีการฆาตกรรมอีกแล้ว ตราบนานเท่าที่จะมีใครจำความได้ นี่เป็นครั้งแรกที่เมืองคาลีไม่มีการฆาตกรรมเลยสักรายเดียวตลอดสุดสัปดาห์นั้น นับเป็นเหตุการณ์ที่น่าเป็นข่าวอย่างยิ่งสำหรับเมืองที่เคยมีการฆ่ากันตายถึง 15 รายต่อวัน
หลังจากที่การอธิษฐานร่วมใจกันครั้งใหญ่กำลังดำเนินไป ช่วงนั้นเอง เราก็เริ่มเห็นผลที่เกิดขึ้น 10 วันต่อมาเจ้าพ่อค้ายาเสพติดรายแรกถูกรวบตัวได้ พระเจ้ากำลังเปลี่ยนแปลงเมือง
ด้วยกำลังใจที่ได้เห็นการเคลื่อนไหวฝ่ายวิญญาณที่เกิดจากการอธิษฐานโต้รุ่งครั้งแรก ผู้นำคริสตจักรจึงตัดสินใจเช่าสนามฟุตบอลพาสแควเดเรลเป็นสถานที่ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองและจุได้ถึง 55,000 ที่นั่ง และความเชื่อของพวกเขาก็ได้รับการขานรับอย่างล้นหลาม เมื่อมีผู้เชื่อมากกว่า 60,000 คนมานมัสการร่วมกันโดยไม่ยึดติดคณะของตน ช่วงฤดูร้อนปี 1995 รัฐบาลโคลัมเบียประกาศต่อสู้เจ้าพ่อค้ายาเสพติดอย่างโจ่งแจ้ง มีการส่งหน่วยคอมมานโดชั้นยอดพร้อมคำสั่งชัดเจนให้มารวบหัวโจกวงการผู้ค้ายาเสพติด
มีเจ้าพ่อค้ายาเสพติด 6 ใน 7 รายที่ติดอันดับเจ้าพ่อค้ายารายใหญ่ของเมืองถูกโค่นลงในช่วง 9 เดือนนับจากที่เราเริ่มอธิษฐานกัน
สงครามในบรรยากาศฝ่ายวิญญาณของคาลิดได้เปลี่ยนไปแล้ว
แม้ฮูลิโอจะมีกำลังใจขึ้นจากการทำงานของพระเจ้า แต่เขากลับกำลังเผชิญปัญหาการต่อต้านที่สนามหลังบ้านของเขาเอง เมื่อเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่โกรธแค้นจากกรณีวิวาทเรื่องสิทธิในที่ดินได้ขู่จะฆ่าเขา
ฮูลิโอจึงบอกว่าผมจะอดอาหารอธิษฐานดูจนกว่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาอดอาหารอธิษฐานและในวันที่3พระเจ้าก็ตรัสว่าศัตรูจะก่อความหายนะร้ายแรงแก่เจ้า แต่จากสิ่งที่เขาทำนี้จะก่อให้เกิดการฟื้นฟูขึ้นในคาลี
ผมอยากจะบอกพวกคุณว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในคืนนี้มันอันตรายมาก
เขามีนัดประชุมกับกรรมการบริหารของสภาศิษยาภิบาล
แล้วบ่าย2 โมงวันนั้น ผมกำลังคอยศิษยาภิบาลคนอื่นอยู่
พ่อบอกว่าให้จอดรถให้พ่อลง
แต่คนขับก็บอกว่าไม่ได้ให้ผมไปส่งที่ประตูและคอยอยู่เป็นเพื่อนด้วย
แต่พ่อก็บอกให้จอดตรงนี้พ่อเดินไปเองได้
เขาลงจากรถเริ่มเดินตรงไปที่โบสถ์ชายสองคนนั้นก็แอบซุ่มอยู่คอยดักโจมตีเขาอยู่แล้ว
มันเป็นครั้งสุดท้ายที่หนูเห็นพ่อ
ผมได้รับโทรศัพท์บอกว่าพวกมันเพิ่งจะฆ่าฮูริโอ ผมยังว่าเป็นไปไม่ได้ พวกเขาฆ่าศิษยาภิบาลได้ยังไง ผมจึงรีบไปยังที่เกิดเหตุ คิดว่าเขาคงแค่บาดเจ็บ แต่พอไปถึงเขานอนตะแคงอยู่เหมือนทารกน้อยๆฮูริโอ ชายผู้เสียงดังกระฉับกระเฉงผู้ไม่เคยอยู่นิ่ง แต่ตอนนี้กลับนอนนิ่ง ราวกับทารกน้อย
ตอนแรกที่พวกเขาบอกฉัน ฉันตกใจมาก ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ ตอนที่มาถึงที่เกิดเหตุ ร่างของเขายังอยู่ที่ถนน ศีรษะจมกองเลือดอยู่ เขาถูกยิง คำที่เข้ามาในใจฉันโดยพระวิญญาณของพระเจ้าในตอนนั้นคือการตายของผู้เชื่อเป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับพระเจ้า และพอจะก้าวออกไปนั่งข้างๆศพเขา ฉันก็รู้ทันทีว่าตรงที่ฉันนั่งอยู่นั้นเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ฉันจึงบอกพระเจ้าว่าลูกก็รู้ว่าพระองค์รู้ทุกสิ่งในใจเรา แต่ในเรื่องนี้ลูกขอบอกว่าลูกสบายใจ ถ้านี่เป็นสิ่งที่พระองค์ต้องการ ลูกก็ยินดี
ด้วยความตื่นตระหนกและความพยายามอย่างยิ่งที่จะเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าในโศกนาฏกรรมครั้งนี้ christian นับร้อยพากันมาร่วมพิธีศพของฮูริโอ ซึ่งรวมทั้งศิษยาภิบาลหลายคนที่ไม่เคยพูดคุยกันเลย
ศิษยาภิบาลทั้งหลายเดินออกมาข้างหน้าสวมกอดกัน และเราได้ทำสนธิสัญญาแห่งสัมพันธภาพต่อกันว่า เราจะไม่ปล่อยให้เรื่องอะไรก็ตามมาทำให้เราแตกแยกกันอีก
ปัจจุบันสนธิสัญญาแห่งสัมพันธภาพนี้ได้แพร่ไปยังศิษยาภิบาลราว 200 คน และเป็นเหมือนแรงหนุนสำคัญของการเฝ้ายามอธิษฐานอันทรงพลังในเมืองนี้
ซึ่งได้นำมาซึ่งการพลิกฟื้นในเมืองนี้อย่างสมบูรณ์ การฉ้อโกงลดลงอย่างน่าประหลาดใจ การผูกขาดโคเคนในเมืองนี้ได้ถูกทำลายย่อยยับ ผู้คนราว 60,000 คนมาที่นี่ เพื่อใช้เวลาอธิษฐานทั้งคืนมาตลอดระยะเวลา 36 เดือน เพื่อให้พระเจ้าทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้ทรงทำอยู่แล้วในเมืองนี้ต่อไป
ขณะที่บรรดาผู้นมัสการซึ่งเปี่ยมด้วยชีวิตชีวาได้จุดความสว่างไสวขึ้นในสนามกีฬาแห่งนี้ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจำใจต้องปฏิเสธคนอีก 15,000 คนที่หน้าประตู แต่บรรดาผู้ที่มาสายก็ไม่ท้อใจพากันจับกลุ่มเดินฉลองรอบสนามกีฬานั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมง
สิ่งที่คุณเห็นอยู่ที่นี่ในวันนี้ น่าอัศจรรย์มาก คุณก็รู้ว่าถ้าเป็นเมื่อหลายปีก่อน คงเป็นไปไม่ได้เลยที่ christian จะมาชุมนุมกันแบบนี้ แต่พระเจ้ากำลังยกชูคริสตจักรของพระองค์ขึ้น
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
สิ่งนี้เป็นไปได้ในนามของพระเยซูคริสต์นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่โคลัมเบีย
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา นี่คือสิ่งที่ศิษยาภิบาลและนักอธิษฐานวิงวอนทั้งหลายในอเมริกา ยุโรปและทั่วโลกต้องได้เห็น นี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอยู่ในยุคสมัยของเรา
And we can see that God, you're moving, a mighty river through the nation, and young And old will turn to Jesus. Fling wide you heavenly gates. Prepare the way of the risen
ขณะที่อาณาจักรของพระเจ้าได้มาถึงคาลี มีพลเมืองผู้มีชื่อเสียงมากมายในเมืองนี้ได้มารู้จักพระเยซูคริสต์ ดังเช่น ลาฟิโอ ฮาราโอกานา นักวิจารณ์ข่าวกีฬาชั้นแนวหน้าของโคลัมเบีย ผู้ทำการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์จากสนามกีฬาแห่งนี้มานานหลายปี
ที่ผมมาอยู่ที่นี่วันนี้ก็เพราะว่าเมื่อ 6 เดือนที่แล้วผมได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์และต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ผมจึงได้นมัสการสรรเสริญพระองค์นับแต่นั้นมา
ความตื่นเต้นเร้าใจจากสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามนั้น เมื่อเทียบกับการแข่งขันฟุตบอลต่างกันอย่างไรบ้าง
เทียบกันไม่ได้เลย เพราะในการแข่งฟุตบอลมีแต่เสียงกรีดตะโกนกระหึ่ม แต่นี่เป็นสิ่งที่คุณชื่นชมยินดีจากภายในจิตใจ
ถ้าอย่างนั้นในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา คุณก็เป็นคนที่มีความสุขมากใช่ไหม
ก็มีความชื่นชมยินดีมากขึ้น มันต่างกันมาก ผมเปลี่ยนไปแล้ว ผมมีความสุขใจมาก มันเป็นคนละชีวิตกันเลย
มานิโต อินาเต้ เป็นทนายความผู้มีชื่อเสียงและนักพูดที่เร้าใจ รายการวิทยุของเขาออกอากาศทั่วลาตินอเมริกา หลังจากแสวงหาความสุข ลัทธินิวเอจ ตลอดจนองค์การที่แนะนำวิธีสร้างความสุขให้ตัวเอง ในที่สุดเขาก็กลับมาหาพระคริสต์
นับจาก นาทีนั้นมาผมเริ่มพบสันติสุขที่
Yo creo que definitivamente,
แท้จริงในจิตใจ
aunque soy un bebé espiritual, la respuesta está aquí en la Biblia.
ผมเชื่อมั่น ว่าแม้ผมจะยังเป็นทารกฝ่ายวิญญาณ
Y
แต่คำตอบของผมอยู่ในพระคัมภีร์นี้เอง
yo siento que perdí 41 años,
ผมรู้สึกว่าผมสูญเสียเวลา
pero también sé que hay un plan de Dios y que Dios me tiene que tener a mí para cosas grandes,
41 ปีในชีวิตไป แต่ตอนนี้ผมรู้ว่า พระเจ้ามีแผนการสำหรับผม
ความ ใฝ่ฝันของมานิโต้คือการเรียนรู้วิถีของ
a su servicio.
พระเจ้าและการรับ
Mi trabajo ahora es
ใช้พระองค์ผ่านสื่อ
ผมเข้าใจว่า พระเจ้าพูดกับผมว่ามันไม่ใช่
como yo quiero.
วิธีที่เจ้าอยากทำ
Está bien, Padre Celestial, que sea así.
แต่เป็นวิธีที่เราอยากให้ทำ
Es como tú quieres.
และผมก็ตอบว่า ครับถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เป็นเช่นนั้นเถิดพระเจ้า
Ya hacer como tú quieres, pero úsame.
ให้เป็นไปตามที่พระองค์ต้องการแต่ขอใช้ผม
Yo quiero servirte.
ผมอยากรับใช้พระเจ้า
สำหรับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า จู่ๆพวกเขาก็พากันสำนึกขึ้นมาว่า แล้วเราล่ะมีอะไร เราจะกำลังจะไปไหน ชีวิตเรามีความหวังไหม ที่นี่มีแต่การฉ้อโกง โกหกหลอกลวง ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็พบแต่ทางตัน และแล้วพวกเขาก็พูดกันว่ามันต้องมีคำตอบสิ มันต้องมีคำตอบ และเมื่อประกอบกับสิ่งที่คริสตจักรบอกว่าเรามีคำตอบ เท่านั้นแหละคุณก็เห็นการขยายตัวอย่างฉับพลัน
แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ภาครัฐเองก็ยังยอมรับถึงผลดีของข่าวประเสริฐ
เจ้าหน้าที่รัฐบาลต่างพากันพูดกับประธานสภาศิษยาภิบาลว่า นี่แน่เราต้องการคนอย่างพวกคุณมากขึ้นในรัฐบาล เราต้องการคนซื่อสัตย์เหมือนพวกคุณ ยิ่งกว่านั้นท่านนายกเทศมนตรียังกล่าวว่าเราคิดค่าใช้จ่ายในการใช้สนามกีฬากับพวกคุณไม่ได้หรอก เพราะพวกคุณทำประโยชน์ให้กับเรา ตอนนี้พวกเขาจึงมองคริสตจักรว่าเรากำลังนำสิ่งดีมาให้
เมื่อคริสตจักรท้องถิ่นต้องการนำเสนอทางเลือกฝ่ายวิญญาณเพื่อทดแทนงานรื่นเริงของเมืองคาลี ซึ่งเป็นงานเลี้ยงนานนับ10วัน ซึ่งปกติมีการดื่มกินและสำมะเลเทเมา เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็เห็นด้วย พวกเขาไม่เพียงจ่ายค่าเช่าให้กับ christian สำหรับใช้สถานที่ซึ่งจุคนได้ถึง 22,000 ที่นั่ง แต่ยังจ่ายค่าโฆษณา ค่าระบบเครื่องเสียงตลอดจนรักษาความปลอดภัยให้ด้วย บรรยากาศใหม่ที่เปิดรับพระกิตติคุณของพระเจ้าเช่นนี้มีผลต่อสังคมทุกระดับ
La deja.
ทุกวันนี้ไม่มีใคร มองเป็นเรื่องแปลกอีกต่อไปที่จะมีพระเจ้าอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา
Pero hoy en día ya la gente de arriba está aceptando
แม้แต่คนชั้นสูงก็มาเชื่อพระ
que el Señor
เยซูเพราะเป็น
es una necesidad de nuestras vidas.
ความต้องการใน ชีวิตเหมือนกัน และก็ไม่มี
Y ya no lo toman como algo ridículo, porque es que antes lo tomaban como algo ridículo, era un chiste, hablar del Señor era un chiste,
ใครมองว่าเป็นเรื่องพิสดารอีก เลย เมื่อก่อน พวกเขาคิดว่าเป็น เรื่องตลก เป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดที่คุณจะนำมา
era
สนทนากันแต่เดี๋ยวนี้คุณ
el peor tema que uno podía poner en una reunión.
พูดเรื่องพระเจ้า ได้ และทุกคนก็ให้ เกียรติและสนใจในสิ่งที่คุณพูด
Hoy en día no, ya en una reunión uno puede tener
ด้วย
การเพิ่มพูนคริสตจักรครั้งใหญ่กำลังเกิดขึ้นทั่วเมืองในทุกๆคณะ แต่ถ้าจะขอให้ศิษยาภิบาลเหล่านั้นเล่ายุทธวิธีให้ฟังพวกเขาจะบอกว่า เราไม่มีเวลาวางแผนด้วยซ้ำ แค่คอยลากแหขึ้นเรือก็แทบไม่ทันอยู่แล้ว และคนก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ มีคริสตจักรแห่งหนึ่งมีสมาชิกมากกว่า 35,000 คน
ที่ประชุมไม่อาจรองรับทุกคนพร้อมกันได้ ฉะนั้นรู้ไหมเขาทำอะไรกันในวันอาทิตย์ พวกเขาก็จัดนมัสการ7รอบ มีรอบหนึ่งตอน7โมงเช้า แล้วก็9โมงเช้า จากนั้นก็11โมง บ่ายโมง 5โมงเย็น และ1ทุ่ม มีการเพิ่มพูนมากจริงๆ โดยเฉพาะคริสตจักรนี้
แล้วมันเกิดขึ้นกับทุกคริสตจักรไหมเนี่ย
มันเกิดขึ้นในโบสถ์อื่นๆด้วย เกือบทุกโบสถ์ในคาลีกำลังเติบโตทั้งนั้น
ผู้คนต่างโหยหาพระเจ้าทุกหนแห่ง คุณมองเห็นได้ทั้งบนรถเมล์ตามท้องถนน หรือไม่คุณจะคุยกับใครที่ไหนก็ได้ ผู้นำคริสตจักรเชื่อว่าความกระหายฝ่ายวิญญาณนี้เป็นผลโดยตรงจากการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และการอธิษฐานอย่างร้อนรน มันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นไปพร้อมกับการกลับใจใหม่และการคืนดี ซึ่งทำลายอุปสรรคในการประกาศพระกิตติคุณลง
ฉันเชื่อว่าเดี๋ยวนี้คริสตจักรสามัคคีกันมาก และไม่ใช่เพราะปัญหาความแตกแยกนี้เท่านั้นที่ดึงคนเข้ามาใกล้พระเจ้ามากขึ้น แต่หากเป็นที่พระเจ้าเองผู้ทรงเคลื่อนไหวในเมืองนี้
เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวที่พระเจ้าทรงเลือกเมืองคาลี เพราะเป็นเมืองที่ถูกครอบงำและบงการด้วยเงินเถื่อนเฉพาะค้ายาเสพติดและการฉ้อโกง สำหรับคุณแล้วเมืองนี้คงเป็นเมืองที่ไม่น่าเลือกที่สุด แต่ผมเชื่อว่าพระเจ้าตั้งใจทำเช่นนั้น เพื่อแสดงให้ชาวโลก ตลอดจนผู้นำทั้งหลายในโลกนี้ได้เห็นว่า พระเจ้าสามารถพลิกฟื้นเมืองเมืองหนึ่งขึ้นได้ เพียงแต่เมืองนั้นจะกลับใจหันหนีจากความบาป
การฟื้นฟูที่ฮูริโอได้พยากรณ์ไว้ก่อนสิ้นชีวิตได้เริ่มขึ้นแล้ว ขณะที่ครอบครัวของเขาได้เฉลิมฉลองความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครั้งใหม่ของคริสตจักร และฝูงชนกำลังกระหายหาพระคริสต์ ครอบครัวของฮูริโอก็ได้รับการปลอบประโลมและยกย่องที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นฟูนี้
เรารู้ว่าพระเจ้าได้มอบหมายสิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แก่เรา นั่นคือการเสียสละคนใกล้ชิดที่สุดแด่พระเยซูคริสต์เพื่อเป็นแบบอย่าง และเรารู้ว่านั่นเป็นความรับผิดชอบของเราด้วยในการยกย่องพระนามพระองค์ เพราะเรารู้ว่าพระเจ้ากำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่
การตายของพ่อก็หนุนใจเราให้อยากเอาอย่างพ่อ อยากพลีชีวิตเพื่อพระองค์และไม่เพียงเท่านั้น แต่พร้อมที่จะอยู่เพื่อพระองค์ด้วย ซึ่งอาจจะยากกว่าการตายเพื่อพระองค์ก็ได้นะคะ
หนูรู้สึกว่านิมิตบางอย่างที่พ่อของหนูเคยมี ยังคงดำเนินต่อไปในชีวิตหนูไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ ฮูลิโอเคยบอกว่าผมจะไม่ตายก่อนที่จะได้ทำทุกอย่างที่พระเจ้าให้ผมทำเสร็จสิ้น และถ้าคุณจะถามฮูลิโอหรือถ้าคุณคุยกับเขาตอนนี้ได้ว่าสำเร็จหรือยัง เขาก็คงจะบอกว่าสำเร็จแล้ว เพราะใจเขาอยู่ตรงนั้น
สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่ใครๆคิดว่าไม่มีทางอย่างเด็ดขาด ไม่มีทางเป็นไปได้ในสายตามนุษย์ ผมขอเป็นพยานต่อหน้าพระเจ้าและท่านทั้งหลายในค่ำวันนี้ว่า ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า
ผมคิดว่าทุกวันนี้พระเจ้ากำลังทำสิ่งใหม่ๆ ไม่เพียงแต่ในเมืองคาลีและประเทศโคลอมเบียเท่านั้น แต่ทั่วทั้งแผ่นดินโลก และถ้านี่คือสิ่งที่คริสตจักรต่างรอคอย ผมต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการนี้แน่นอน